เหมาะขนาด ก็ อืม โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว อู้ ยอก อืมอืม อืม อืม เหมาะ อืม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเองแล้วครับ กับในช่องSARUNพันกว่าเรื่อง Channel มาแล้วครับ วันนี้เรามีอะไรกิน นี่ ปูด แกงขี้เหล็ก อันนี้แกงขี้เหล็กไม่ได้ใส่หนังวัวนะครับ อันนี้เป็น
สูตรแม่ยายสูตรยาย
สูตร สูตรแม่ยาย นี่ นี่ใส่วุ้นเส้นกับปลาหมึกแห้งครับ นี่ เคยกินก็ ไม่ไม่มีใครเคยกินสูตรนี้หรอกพากทำไมเนี่ย <laughs> นี่
สูตรยายเนียมเนาะ
ผมจะ อ่าใช่ สูตรนี้จะได้กินตอนกลับบ้านปีใหม่ครับ แม่ยายก็จะทำให้กินนี่ นี่สิ้นปีนี้ก็จะกลับไปหาแกอยู่ครับ แกก็จะทำรอไว้ นี่ ปื๊ด จะแซ่บ มาดู ใส่ปลาหมึกแห้งนะครับ อืม เอา นี่ ไข่เค็ม เอา นี่ โอ้ย กินข้าวแรงกับจวดให้หน่อย มันจะได้กินข้าวลำครับ อืม โอ้ย เต็มโบก ยอก อืม โอ้ย มาครับ ฮ้อนๆเลยครับ แบบบ่ต้องเป่า ดู อืม โอ้โห ขมน้อยๆครับ ชอบ ผมชอบแบบแกงขี้เหล็กแบบขมหน่อยๆเนี่ยอืม โอ้โห เอา คำแรก ใส่ปลาหมึกก่อนเลย เอาโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย เอา ยอกฮ้อนๆครับ อือหือ เหมาะขนาด ก็ อืม โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว อู้ ยอก อืมอืม อืม อืม เหมาะ อือหือ อืม เนี่ย ไข่เค็ม อือหือ อืม อืม ห่อนแก่ครับ เอาล่ะ เอายอก อืม อือหือ เอาล่ะจำเข้าไป ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ให้ผมหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ยอดวิวไม่ค่อยกระดิกเลย ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ อื้อหือ ใครเคยกิน คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ สูตรนี้ ปลาหมึกแห้ง วุ้นเส้น อือหือ ดูเลย อุ้ย อือหือดู ปาด อือหือ ใส่ยัง มันเปื่อยแล้วเนี่ย อ๋อ ไข่เค็ม อือหือ อือหือ เหมาะแต่ครับ ดู ป้อนมือครับ เอา อือหือ อุ้ย อุ้ย ดู ใส่เอายอก อือหือ อือ อือหือ เอา เอาเด้อ เอายอก สุดยอดเลยครับ อืม ดู อ๋อ ยอก โล่งคล่องคอ ดู ใส่ เอา เนี่ย เอาฮ้อนๆใส่ฮ้อนนะครับ เอายอก อื้อหือ เรียกว่าเป็นอีกของโปรดเลยนะครับแกงขี้เหล็ก ว้า แกงขี้เหล็กแม่ยาย แต่ก่อนก็กินบะจ่างครับ ประเดี๋ยวนี้กินจ่างกินมดกุยางครับ เอา ยอก อื้อหือ ฮ้อนๆ เอาไข่เค็ม อืม อืม อื้อหือ มา คำสุดท้าย ด้วย ใส่เข้าด้วย ด้วย คำใหญ่ๆไปเลย นี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ